เฮ้ยโอ้โห
ว้า
ดูผู้หญิงคนนั้นสิ
แล้วก็เร็วเข้าไปกันเถอะไปกันเถอะเร็ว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 ดูซิว่าเธอเป็นใครกันนะฮะอยากรู้จริงเงอะ
เร็วๆๆเข้าไปสีกันดีกว่าไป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 
อืม
โอ้โหแม่เจ้า
โอ้ เออ
เธอสวยจริงๆเลยอ่ะ
งั้นก็จีบเธอเลยสิ
พระเจ้าฉันเมาความสวย
เอาจริงเหรอ
ไม่ปล่อยอยู่แล้วอ่ะ
อ่ะ ไม่ปล่อยแน่นอน
โอ้
คอยดูฉันเถอะนะ
ดูท่าทางเธอไม่อยากเต้นอีกแล้วใช่ไหมฮะ
ใครบอกนายแล้วดูสิเธอยังเต้นอยู่เลย
ใช่ใช่
โอ้เหรอ อืม
เป็นไงเพื่อนฉันบอกว่าเธอสวยใช่ไหมล่ะ
โอ้ดูสิเธอหันมามองด้วยโอ้ช่างสวยจริงๆเลย
โอ้ โย
โอ้ แหมให้ตายส
แม่เจ้าโวิ้ย
หุ่นหน้าหม่ำเป็นบ้าเลย
ใช่
จริงด้วย
นายพูดถูกเพลงเลย
ไปดูใกล้ๆดีกว่านะ
ไปเลยไปเลยไปเลย
ว้าว
ไป จะรีบไปไหนจ๊ะคนสวย
จะรีบไปไหน
โอ้โห หุ่นดีมากสวยไม่เบาเลยนะ
จะไปไหน
อยากได้ผัวเป็นหมู่คณะไหมจ๊ะ
นั่นน่ะสิ
โอ้ย
อยากลูบไล้ถูไถจังเลย
พระเจ้าฉันจะเป็นลมอยู่แล้ว
หลบไปให้พ้น
เออ
น้องสาวจะรีบไปไหนโอ้ยอ่ะ
อ้าวเฮ้ย
อ้าวเฮ้ยอะไรอ่ะ
เดี๋ยว
บอกแล้วใช่ไหมว่าอย่ามายุ่งกับฉัน
ลงโทษคนข่มขืน ลงโทษคนข่มขืน ผู้คนโยกย้ายไปเมืองอื่นๆเนื่องจากหน้าที่การงาน และบริษัทส่วนใหญ่ก็จะจัดหาที่พักให้พวกเขา ซึ่งมันเป็นเพียงที่อยู่ชั่วคราวเท่านั้นผู้คนมาแล้วก็ไปแต่อดีตพวกเขายังคงอยู่และบางครั้งอดีตเหล่านั้นอาจส่งผลร้ายต่อแขกผู้เข้ามาพักใหม่ และในปี 2003 งานของซากาทำให้เขาต้องมาอยู่ที่ปูเน่ และเขาจะต้องอยู่ในบ้านหลังเก่า เขาจะรู้หรือไม่ว่าการตายที่น่ากลัวของใครบางคน จะมีผลกระทบต่อชีวิตของเขาอย่างรุนแรง
เขาเป็นใคร เขาปลอมตัวแล้วเดินเตร่ยามค่ำคืน เขาเป็นผีร้าย หรือว่าปีศาจ ใครเป็นคนแนะนำให้เขาทำแบบนี้ เรารู้สึกแบบนั้น เมื่อเราเผชิญหน้ากับเขา ก่อนที่ฉันจะบอก ฉันจะเล่าว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง ทั้งหมดเกิดขึ้น เมื่อซากา มาถึงมุมไบ เนื่องจากงานใหม่ วันที่เขามามุมไบ บ้านพักบริษัทอยู่ในระหว่างการปรับปรุง เพราะอย่างนั้นทางบริษัทจึงได้ช่วยจัดหาให้เขาพักอีกที่หนึ่ง
ทำไมประตูมันเปิดไม่ออก
ขอกุญแจให้ผม ผมจะลองดู
อ๋อ เอ้า ประตูยังล็อกอยู่เลยนะครับ
ไหนดูสิผมจะลองอีกครั้งหนึ่ง
ห้องนี้ถูกปิดไว้หลายวันแล้วครับ ตั้งแต่คุณเดฟยานีไป คงเป็นเพราะห้องนี้ถูกปิดเอาไว้นานมากแล้วประตูมันก็เลยติดนะครับ
งั้นผมจะพังเข้าไปเลย ก็อ๋อ
ถ้าคุณต้องการอะไรก็เรียกผมได้เลย
ครับขอบคุณนะครับ
อ๋อ
นี่ครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ให้ตายสินี่มันอะไรกันน่ะ นี่ น้ำหอมนี่นะ ไม่มีใครอยู่ที่นี่แล้วนี่มันเสื้อผ้าใครกัน นี่ เฮ้ย ช่างมาเถอะ จะเป็นเสื้อใครก็ช่างเพราะว่านี่มันคือตู้ของฉัน และฉันจะเก็บเสื้อผ้า อาบน้ำหน่อยดีกว่า เสื้อผ้าฉันเหรอ แล้ว นี่ฝีมือใครกัน ใครทำเนี่ย แล้วเสื้อฉันไปไหนอะ นี่มันลุงยาม
ครับผม
ตอนผมอาบน้ำมีใครเข้าห้องผมไหม
ไม่ทราบครับ ที่พักนี่มีคนพักอีก2 คน แต่ว่าพวกเขาไม่อยู่ มีแต่ผมคนเดียวครับ
มีคนเล่นแผลงๆประตูอาจเปิดจากด้านนอก
ประตูไม่เป็นอะไรครับแค่ต้องล็อกจากด้านใน
ผมล็อกจากด้านในแล้วนะ เอาละผมจะลองเช็คดูคุณช่วยเอาเสื้อผ้าพวกนี้ไปที
เสื้อผ้าพวกนี้ผมเก็บไว้ไม่ได้หรอกครับถ้ามันอยู่ผิดที่ผมจะถูกหาว่าเป็นขโมยเสื้อผ้านี่เป็นของคุณเดฟยานี คุณเดฟยานีเคยอยู่ที่นี่มาก่อนคุณ
เดฟยานีเหรอ แล้วตอนนี้เธออยู่ไหน ขอเบอร์โทรหน่อยผมจะคุยกับเธอ เธอทิ้งเสื้อผ้าเอาไว้ที่นี่มันไม่ถูกต้องเลย
คุณครับตอนเธออยู่ที่นี่ผมไม่ได้ทำงานที่นี่หรอกครับ
แต่ว่าคุณก็ให้เบอร์โทรผมได้นี่นะ
ไม่ได้คุณคุยกับเธอไม่ได้หรอกครับ
ทำไมถึงคุยไม่ได้ คุณเดฟยานีตายแล้วหรือว่ายังไง
เธอประสบอุบัติเหตุร้ายแรง อยู่ที่โรงพยาบาลกำลังต่อสู้ยื้อชีวิตอยู่ ว่ากันว่าเธอพยายามจะฆ่าตัวตายนะครับ
เอ๊ะ นี่ใครมาทาเล็บให้เราเนี่ย
เช้าต่อมาซากาไปคุยกับยาม เขาอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเดฟยานีกันแน่ ทำไมเธอพยายามจะฆ่าตัวตาย แล้วมีใครอยู่กับเธอไหม แต่ยามกลับไม่รู้อะไรเลย เขาก็เลยตัดสินใจ ไปโรงพยาบาล และฝันร้ายของเขามันกำลังทำให้เขานอนไม่หลับ มันเหมือนเป็นจริง ราวกับมันเกิดขึ้นกับเขา เขาจึงอยากจะไปพบเดฟยานี
ขอโทษนะครับผมมาเยี่ยมคุณเดฟยานีครับ
คุณเป็นใครคะ
ผมเป็นเพื่อนเธอครับ
เธอเพิ่งจะพ้นโคม่าเมื่อสักพักนี้เอง เธอยังไม่ได้สติเต็มที่เลยนะคะ คุณอย่าคุยกับเธอนานเกินไปล่ะ
ครับขอบคุณครับ
เดฟยานี เดฟยานี พระเจ้า เกิดอะไรขึ้น เธอทำอะไรกับตัวเอง เธอทำอะไรลงไปรู้ไหม
ฟังนะ คุณต้องตั้งสติหน่อยนะครับ เธอสบายดี เธอดีกว่าเมื่อก่อนเยอะเลย
มันเกิดอะไรขึ้นกับเธอ
คุณใจเย็นๆก่อนนะ
พวกคุณสองคนช่วยเงียบเสียงหน่อยได้ไหมคะ มันรบกวนคนไข้คนอื่นนะ
ขอโทษครับ เราจะกลับแล้วล่ะครับ
เอ๊ะ นี่ ดอกไม้นี่ คุณเอามาเหรอ
ครับ
คุณสองคนช่วยกลับไปก่อนเถอะค่ะ
ก็ได้ครับ
ได้จะไปแล้ว ดูแลตัวเองนะ ซากาและบาซูรีกลายเป็นเพื่อนกัน ฉันไม่เข้าใจจริงๆ ทำไมใครๆถึงฆ่าตัวตายได้เนี่ย ทำไมเธอถึงทำแบบนี้ล่ะ
จะรู้ได้ไง
หมายความว่ายังไง เป็นเพื่อนสนิทเธอไม่ใช่เหรอ
ผมแทบจะไม่รู้จักเธอด้วยซ้ำ
อะไรนะ ถ้างั้น ฮะ ช่างเถอะ ฉันบาสุรี คุณชื่ออะไร
ผมชื่อซากา
ฮะ
ที่จริงผมไม่รู้จักเดฟยานีเลย ผมอยู่ในห้องเดียวกับที่เธอเคยอยู่มาก่อน
หมายถึง ก่อนเธอฆ่าตัวตายน่ะเหรอ
พยายาม ก่อนเธอพยายามฆ่าตัวตาย
คุณพูดจริงเหรอ คุณเห็นไหมเธอเป็นยังไง เธอต้องอยู่ในสภาพที่ย่ำแย่ขนาดนี้เนี่ยเธอเกือบจะฆ่าตัวตาย ฉันไม่รู้ว่าหมอนั่นเป็นใครอะ
หมายความว่าไง ใครเหรอ
ฮะ เขาว่ากันว่า เบื้องหลังการฆ่าตัวตายของสาวๆคือชายคนหนึ่งฉันแน่ใจว่าเขาคือคนที่ต้องรับผิดชอบเรื่องนี้
ผมก็ไม่รู้นะ ว่าแต่ คุณคิดว่าชายคนนั้นบังคับให้เธอพยายามฆ่าตัวตายเหรอ
ฉันไม่รู้สากา มันเป็นไปได้เรื่องความรักมันมีแต่ซับซ้อน แต่คุณ ดูไม่ซับซ้อนเลย ฉันหมายความว่า คุณมาเยี่ยมผู้หญิงที่คุณไม่ได้รู้จัก คุณเอาดอกไม้มาให้เธอ นั่นสวีทจริงๆ ไปเอาดอกไม้มาจากไหนอะ
ผมเก็บมาระหว่างทางนะที่จริงผมเพิ่งมามุมไบผมเก็บมาจากไหนผมก็จำไม่ค่อยได้หรอก
จริงเหรอ นี่เป็นครั้งแรกในมุมไบ ฮะเข้าใจแล้วฉันจะพาคุณไปเที่ยวกลางคืนเอาอย่างนี้นะฉันรู้จักที่หนึ่งเป็นสถานบันเทิงที่เยี่ยมมาก แต่ก่อนอื่นคุณควรจะดื่มให้หมดก่อน
แต่ว่า
เอาหน้าเร็วเข้าฉันก็ต้องดื่มแล้วเร็วเข้าเชียส ไปเถอะซากา เร็วเข้ามาเถอะเร็วเข้าเดี๋ยวก็สายหรอก ซากาถูกพาไปเที่ยวตามไนท์คลับ ซากาและบาสุรีดื่มหนัก ตอนแรกซากาก็พยายามควบคุมตัวเอง เพราะบาสุรีอยู่ด้วย แต่เขาไม่ใช่นักดื่ม เขาแค่อยากลืมเรื่อง โรงพยาบาล และห้องเขา ราวกับว่าเขาคิดขึ้นมาเอง เขาก็แค่อยากจะ กลับไปที่ห้องพักของเขา บาสุรีไปแล้ว
เฮ้ยโอ้โหดูผู้หญิงคนนั้นสิ
เฮ้ย เร็วๆตามมากันเว้ยตามไปตามไปตามไปเร็ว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 
เฮ้ยเข้าไปสีดีกว่าแล้วมาเลย <laughs> ว่าไงเจ้าว่าไง
จะไปไหน
หลบไปให้พ้น
โอ้ย
ฮะ
บอกแล้วใช่ไหม ว่าอย่ามายุ่งกับฉัน
ลงโทษคนข่มขืน ลงโทษคนข่มขืน
ไม่จริงนะ ฉันละเมออีกแล้วเหรอเนี่ย นี่ ฉันเป็นอะไรไป พระเจ้า
คุณสากาเปิดประตูหน่อยผมเป็นผู้จัดการของที่นี่ครับ
แป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่ง มีอะไรครับ เมื่อกี้ผมเข้าห้องน้ำอยู่
ไม่เป็นไรครับผมวีเจโบสเล่ผู้จัดการที่นี่ครับ ผมชื่อสวรรค์นี่เพื่อนผมชิกกี้ครับเราเป็นเพื่อนบ้านของคุณครับ
ลุงยามบอกผมแล้วล่ะครับ
จริงๆผมอยากรู้ว่าเมื่อคืนนี้คุณเห็นอะไรที่มันไม่ ธรรมดาไหมครับ
แล้วคุณถามทำไมเหรอครับเนี่ย
เมื่อคืนเราเห็นบางอย่างครับแล้วไปบอกกับผู้จัดการเราถึงได้มาที่นี่นะครับ
ผมไม่เข้าใจ คุณเห็นอะไรเหรอครับ
พวกเขาอ้างว่าเมื่อคืนเขาเห็นผู้หญิงที่นี่ครับ คุณเดฟยานีเป็นผู้หญิงคนเดียวที่นี่และเธออยู่ที่โรงพยาบาลครับ
มีเพื่อนผู้หญิงมาหาคุณที่นี่หรือเปล่าครับ ไม่มีนะครับ
ขอโทษนะครับที่รบกวนแต่เช้าผมต้องไปก่อนนะครับ
ไม่เป็นไรเชิญครับ สาบานเลย ฉันจะไม่ดื่มแบบนี้อีกต่อไปแล้ว ไม่มีทาง ผู้หญิงคนนั้น โอ้สวยแล้ว วันนี้วันจันทร์ ฉันทำงานวันแรกด้วย แล้วนี่ฉัน
ในวันแรก ซากาไปทันเวลา พอหลังเลิกงานเขาไปเยี่ยมเดฟยานีที่โรงพยาบาล
คุณเป็นไงบ้างครับ ผมชื่อซากานะครับ ผมอยู่ที่ห้องที่คุณเคยอยู่ ใช่ครับ
เนอะ
คุณไม่ต้องพูดอะไรหรอกนะครับผมมีกระดาษกับปากกามา คุณจะได้เขียน เอ็ดดี้ คุณเป็นไรมั้ง หมอครับพยาบาลหมอครับหมอ ช่วยหน่อยครับ
อ๋อ